เกมเปิดครบ 7 วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในปัจจุบันนี้ผมใช้ทีมไหนในการดันหอคอย
อ่อนหัดเสียจิต
ดันเนื้อเรื่องในปัจจุบัน แล้วก็ตัวละครที่ผมใช้มีของสวมใส่และ status แบบไหนบ้าง วันนี้ผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับผม ตอนนี้ Seven Knights Rebirth สามารถเล่นผ่าน UgPhone ได้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะแบบฟาร์ม raid ฟาร์ม dungeon ไปพร้อมๆกัน แล้วก็อยากจะยุบจอไปทำอย่างอื่น ระหว่างที่แบบว่าเราปล่อยเนื้อเรื่องไปด้วย แล้ว dungeon เราก็ถูกฟาร์มแบบ auto ไปด้วยเนี่ยสามารถทำได้แล้วบน UgPhone นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่รู้จักว่า UgPhone คืออะไรนะครับผมจะมาอธิบายคร่าวๆให้เข้าใจนะครับ UgPhone คือแอปพลิเคชัน Cloud Phone นะครับเปรียบเสมือนเรามีมือถืออีกเครื่องหนึ่งแต่ว่าเราสามารถเปิดเกมไว้บนจอคลาวด์นั้นๆของเราได้ แล้วก็สามารถยุบจอปิดเกมทิ้งไปทำอย่างอื่นได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเปิดเกมทิ้งไว้ หลังจากที่เราอยากจะเข้าไปเล่นเกมเมื่อไหร่เนี่ยเราก็สามารถเข้าไปที่ UgPhone แล้วก็เข้าไปที่เกมของเราเพื่อกดฟาร์มต่อหรือว่ากดเซตการฟาร์มใหม่ได้เลย โดย UgPhone เนี่ยก็จะมีหลายแพ็กเกจด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น UVIP GVIP KVIP MVIP หรือว่า SVIP นั่นเอง ซึ่งแต่ละแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีสเปคที่แตกต่างกันออกไปนะครับ UVIP ก็จะต่ำสุดเลย แต่ผมก็ขอแนะนำเป็น KVIP หรือว่า MVIP จะดีกว่านะครับ สเปคที่ได้เนี่ยจะค่อนข้างลื่นมากๆ บางเกมเนี่ยสามารถเล่นได้ใน UgPhone โดยที่ไม่ต้องเข้าตัวเกมจริง ๆ เลยนะครับผม แล้วก็สามารถปล่อยบอททิ้งไว้ในตัวของ UgPhone ได้อย่างลื่นไหลนะครับ แนะนำซื้อเป็นเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์นะครับผมว่าราคาก็สามารถเลือกดูได้เลยตามอัธยาศัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น KVIP หรือ MVIP นะครับ จะเป็นในส่วนของจอที่ยอดฮิตมากๆเลย หลังจากที่เราซื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ก็จะเห็นในส่วนของจอ อันนี้ก็ผมได้มีจอ UgPhone ที่เช่าไว้ทั้งหมด 3 จอด้วยกัน เพราะว่าเล่นหลาย ๆ เกมอะไรอย่างเงี้ยครับ ในส่วนของจอแรกเนี่ย ผมก็เข้าในส่วนของ Seven Knights ไว้นี่เห็นไหมก็จะเป็น ID ผมเลยนะครับ หลังจากกดเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเจอ Seven Knights ผมที่กำลังฟาร์ม raid อยู่เนี่ย อย่างที่ผมบอกเนี่ย ผมฟาร์ม raid ไปด้วย แต่ผมอยากดันเนื้อเรื่องไปด้วย แต่ว่ามือถือของผมเนี่ยมันไม่ว่าง ผมอยากจะไปคุยงานต่อ ผมอยากจะไปทำอย่างอื่นต่อเนี่ย ฟาร์ม raid มันยุบจอปิดเกมได้ก็จริง แต่ว่าเราก็อยากจะดันเนื้อเรื่องไปในตัวด้วยอะไรเงี้ย กดกุญแจทิ้งไว้อยากดันด้วยทำยังไงดี โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปิดหน้าเกมทิ้งไว้นะครับ ก็ให้ UgPhone เนี่ยเป็นตัวช่วยในการเล่นเกมของคุณเนี่ย ผมก็กดเริ่มไปได้เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็แค่ปล่อยให้ตัวเกมอ่ะมันเล่นต่อไป ตัวเราเนี่ยก็สามารถกดออกจาก UgPhone ออกจากแอป ออกจากทุกอย่างได้เลยนะครับผม สมมุติว่าใช้ในมือถือก็สไลด์ UgPhone ทิ้งไปได้เลย แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะกดเข้ามาในเกมใหม่นะครับ ก็กดเข้าไปในแอป UgPhone อีกครั้ง แล้วกดเข้ามาในจอที่เราเช่าไว้ เราก็จะเจอกับตัวเกมที่กำลัง run เกมของเราอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ผมก็จะให้ดันด่านไปด้วย แล้วผมก็ฟาร์ม raid ไปด้วย ใช้กุญแจ 2 ทางเติบโต 2 ทางไปพร้อมกันเลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมคิดถึง Cloud Phone คิดถึง UgPhone นะครับ เดี๋ยวเข้าสู่เนื้อหาของเกม Seven Knights กันต่อได้เลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lavilus แล้วตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมเกม Seven Knights Rebirth นะครับ ก็หลังจากที่เกมนี้เปิดมาให้พวกเราเล่นจำนวน 7 วันแล้วในเซิร์ฟ Global เนี่ยดูจากวัน login นะครับตั้งแต่วันแรกที่ผมได้เริ่มเล่นจนถึงวันที่ 7 เนี่ยผมก็ติดเกมนี้งอมแงมแล้วผมก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็ติดเกมนี้อย่างงอมแงมมากๆเลยนะครับตัวผมเองเนี่ยก็ติดมากๆถึงขนาดที่ไม่เล่นแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยแล้วก็ live stream จนเสียงแหบกันไปข้างหนึ่งอย่างที่ได้ยินกันตอนนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ผมเนี่ยได้รับคำถาม1คำถามเนี่ยเป็นคำถามที่ผมได้รับบ่อยมากคือผมเนี่ยใช้ทีมไหนในการผ่านด่านเนื้อเรื่องบ้างไม่ว่าจะเป็นด่านเนื้อเรื่องไต่หอเนี่ยผมมีทีมประจำไหมหรือว่าผมปั้นตัวไหนไว้ใช้ผ่านเนื้อเรื่องเป็นหลักบ้างนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกในส่วนของตัวละครที่ผมใช้ดันด่านเนื้อเรื่องแล้วก็ดันหอคอยซะเป็นส่วนใหญ่นะครับว่าผมจัดทีมยังไงแผนแบบไหนแล้วก็ใช้ตัวละครอะไรเป็นหลักบ้างนะครับตอนนี้เนื้อเรื่องผมเนี่ยอยู่ในเนื้อเรื่อง 16 แล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 16-19 นะครับผม Nightmare ก็ 1-20 แล้วก็หอคอยอยู่ที่ 100 บวกๆไปแล้วตอนนี้ก็จะไปติดอยู่ที่ 108 นั่นเองนะครับ auto ไม่ผ่านก็เลยยังไม่ได้เล่นต่อก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปทีมที่ผมใช้ผ่านเนื้อเรื่องแล้วก็ไต่หอคอยนะครับในการผ่านด่านต่างๆเนี่ยให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้นะครับมาเริ่มมาที่อย่างแรกเลยครับในส่วนของทีมเนี่ยผมจะใช้เป็นแผนหน้า 4 หลัง1นะครับอันนี้จะเป็นแผนยอดฮิตที่เพื่อนๆหลายคนก็จะใช้กันอยู่แล้วเพราะว่าหลัง1เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว damage เนาะส่วนหน้า4เนี่ยก็จะได้ในส่วนของค่าพลังป้องกันเพิ่มเติมแล้วก็สามารถอัพให้ตันได้เลยนะครับนำไปใช้ฟาร์ม ruby ด้วยก็ได้ส่วนแผนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มอัพในอนาคตตามมาเนาะเพราะว่าแต่ละแผนเนี่ยก็ราคาค่อนข้างแพงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เน้นอัพหน้า 4 หลัง 1 ให้เต็มไปก่อนก็จะใช้งานได้หลากหลายที่มากที่สุดนั่นเองนะครับทีมด้านด่านของผมในปัจจุบันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมจะมีในส่วนของแทโอที่เป็น damage หลักนะครับเป็นอีวานเนาะแล้วก็เป็นพยัคฆ์เมคานะครับแล้วก็เป็นลีน่าแล้วก็เป็นยูชินนั่นเองนะครับในส่วนของแทโอนะครับ stat ก็จะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะลอกไม่ได้เพราะว่าแทโอของผมเนี่ยมันเป็นแทโอ C6 เนาะซึ่งแทโอ C6 เนี่ยทุก skill ของแทโอเนี่ยมันจะบวกอัตรา critical 100% อยู่แล้วใน 2 skill เลย จึงทำให้ผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่เซต cri ให้แทโอนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็กำลังเริ่มทำเซตจุดอ่อนให้กับตัวแทโอได้เล่นนะครับก็พยายามทำจุดอ่อน 100 อยู่แต่ตอนนี้จุดอ่อนมันได้แค่ 99.8 นะครับก็ถือว่ายังไม่เต็มร้อยยังไม่ประสบความสำเร็จดีนะครับผมก็ต้องทำของกันต่อไปเนาะส่วนแหวนเนี่ยอันนี้ผมใส่ไปก่อนนะ drop มาจาก Nightmare มาเนาะก็จะเป็นได้ stat โจมตีเพิ่มขึ้นได้ป้องกันได้ HP ประมาณนี้นะผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแทโอของผมเองนะครับ stat คร่าวๆประมาณนี้ใครที่เล่นแทโอ C2 เนี่ยก็ให้ใช้เป็นเซต critical แทนนะครับผมอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเหมือนกันทุกคนเนาะใครๆหลายคนเนี่ยก็คงจะเปิดแทโอเป็น DPS หลักกันซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะครับผมต่อไปเป็นอีวานนะครับอีวานของผมนี่ก็จะ stat ประมาณนี้เลยนะครับผมจะเป็นอีวาน3ดาวแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเจาะรูเฉพาะเสื้อแล้วก็ใส่เป็นเซตบล็อกเท่านั้นนะครับผมจะเน้นทำค่าบล็อกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับอีวานเนี่ยเป็นตัวที่แบกทีมในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าในส่วนของ skill โล่แห่งสมดุลเนี่ยสามารถเพิ่มโล่ป้องกันให้เพื่อนเนี่ยได้ 130% ของพลังป้องกันของตนเองเลยนะครับจริงๆแล้วอีวานเนี่ยถ้าเป็นไปได้พยายามใส่พลังป้องกัน ให้เยอะๆเข้าไว้นะครับ อย่างตอนนี้ของผมเองเนี่ยก็ใส่เป็นพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์ไว้เนาะโล่ก็จะได้หนาๆด้วย แต่ว่าเซตเนี่ยก็ยังคงใส่เป็นเซตบล็อกเหมือนเดิมนะครับ จะให้ตัวอีวานเนี่ยบล็อกได้สูงมากขึ้นนั่นเอง จะให้ตัวอีวานมันอึดขึ้นเนี่ยผมก็พยายามที่จะดันอัตราบล็อกให้ได้มากที่สุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเสื้อที่เป็นอัตราบล็อกเนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของเสื้อตัวนี้ที่พยายามจะหาอัตราบล็อกแต่หาไม่ได้ ก็เลยใส่เป็นเลือดไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็น stat ของอีวานคร่าวๆเนาะเก่งมากๆนะครับใครที่ยังไม่ได้ปั้นอีวานเนี่ยผมแนะนำให้ปั้นอีวานขึ้นมาเนาะจะมีในส่วนของโล่ให้เพื่อนด้วยเพิ่มอัตราบล็อก3 turn แล้วก็ skill นี้ก็จะสามารถสร้างหมดสติให้กับตัวละครที่โดนโจมตีได้นะครับ มี stun ด้วยทำให้ช่วยให้การลงด่านของเราเนี่ยง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมในส่วนของอีวานตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ มีเพิ่มพลังป้องกันตลอดเวลาด้วยให้กับทีมคุ้มกันหมดสติได้อีกต่างหากนะครับ ครบเครื่องมากๆสำหรับตัวละครของอีวานเนาะปั้นง่ายเป็นตัวแจกหาไม่ยากนะครับผมเป็นตัวแบก ID ในการลงด่านแล้วก็เคลียร์หอของผม 1 ตัวเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับในอนาคตเนี่ยผมจะเจาะอีวานเป็น 4 ช่องเนาะแต่ว่าตอนนี้คือตัวเจาะช่องไม่พออีวานก็จะเบรกไว้ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของพยัคฆ์เมคานะครับ พยัคฆ์เมคาจริงๆ บางคนเนี่ยอาจจะเล่นเป็น DPS หลัก เอาไปยืนแถวหลังก็ได้นะครับ พยัคฆ์เมคาผมแค่ C0 เท่านั้นนะครับ stat ประมาณนี้เลยผมพยายามจะทำอัตรา critical ให้ถึง 100 อยู่ เพราะว่าจะเอาไปฟาร์ม Nightmare ให้ได้แบบผ่าน 100%ด้วยนะครับผมแต่ว่าหลักๆ status ประมาณนี้ก็ถือว่าฟาร์มได้ค่อนข้างดี แล้วก็เอามาลงด่านเป็น damage เสริมช่วยแทโอได้ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังลังเลที่จะเปิดพยัคฆ์เมคาสำหรับมาช่วยดันด่านหรือว่าเอามาฟาร์มเนี่ยผมบอกเลยว่า C0 build stat ดีๆหน่อยประมาณนี้เนี่ยก็สามารถที่จะพอฟาร์มด่านได้อย่างสบายๆแล้วนะครับผมเป็น damage DPS รองในทีมของผมในตอนนี้ที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น stat ของของเนาะก็จะเป็นอัตรา critical ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็พยายามจะหาอัตราคีให้ครบ100ในอนาคต แล้วก็อาจจะเพิ่ม damage คีแล้วก็ลดพลังโจมตีลงมาสักหน่อย ก็น่าจะสวยกว่านี้สำหรับตัวของพยัคฆ์เมคานั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของลีน่านะครับผมลีน่าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ support ที่ครอบจักรวาลนะครับไปได้ทุกที่เลยเพราะว่าลีน่าเนี่ยจะมีในส่วนของการเพิ่มปริมาณความเสียหายนะครับแล้วก็ลดพลังป้องกันศัตรูแถวหน้าต่อเนื่อง3 turn ด้วยนั่นเองนะครับผม buff damage ได้แล้วก็ skill heal ของลีน่าที่ heal ได้ทั้ง turn เนี่ยแล้วก็เพิ่มฟื้นฟูต่อเนื่อง2 turn เนี่ยก็ heal ได้ค่อนข้างแรงมากๆนั่นเองนะครับลีน่าผมเนี่ยเจาะ4ช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่เซตบล็อกทำให้ลีน่าอึดขึ้นแต่ว่าผมจะเน้นไปทางในส่วนของออฟเลือดนะผมถ้าเกิดว่ามีออฟเลือดเยอะๆเนี่ยลีน่าก็จะยิ่งฮิวแรงนะครับเหตุผลที่ผมไม่ใส่ลีน่าออฟเลือดทั้งหมดเลยเป็นเพราะว่าถ้าใส่ลีน่าออฟเลือดทั้งหมดเนี่ยมันฮิวแรงก็จริงแต่ว่าพอลีน่าไม่มีบล็อกเนี่ยการลดทอน damage ของลีน่าเนี่ยมันไม่พอนะครับบางทีโดน cri โดน damage แรงๆเนี่ยต่อให้ฮิวแรงแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่พอเพราะฉะนั้นการใส่บล็อกแล้วมาหาออฟเลือดทีหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์แล้วก็ทำให้ลีน่าเนี่ยอึดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลีน่าเนาะผมก็ C2 แล้วนะครับ passive ก็จะสามารถเพิ่มความเสียหาย critical ให้กับคนในทีมได้ตลอดเวลาเวลาอยู่ในสนามแล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น support ครอบจักรวาล C0 ก็เก่ง C2 ยิ่งเก่ง C6 ก็เก่งเข้าไป อีกขั้นหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวดันด่านของผมในตอนนี้สำหรับลีน่าเนาะแล้วก็อีกหนึ่ง key หลักสำคัญของผมเลยนะครับก็จะเป็นยูชินนั่นเองยูชินเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละคร CC หลายเป้าที่ใช้งานง่ายแล้วเก่งมากๆนะครับเพราะว่ายูชินเนี่ยทั้ง2 skill โดยเฉพาะ skill นี้เนี่ยสามารถจ่ายอัมพาตให้กับฝั่งตรงข้าม stun ได้ถึง2 turn เลยแล้วก็ลดปริมาณฟื้นฟูที่ได้รับ 100% ต่อเนื่อง3 turn อีกทั้ง skill กิเลสเนี่ยยังสามารถเกิดโอกาสในการติดอัมพาตได้ถึง 5 เป้าเลย ถ้าเกิดว่าคุณดวงดีเนี่ยจ่าย skill นี้ออกไปคุณสามารถ stun ฝั่งตรงข้ามได้ถึง 5 เป้าเลยนะครับผมในส่วนของ skill นี้ก็จะเอาไว้ใช้เปิดเวลาเราลงด่านลงอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเปิดแล้ว stun ได้เยอะๆหรือทำให้ฝั่งตรงข้ามติดอัมพาตได้เยอะๆเราจะได้เปรียบในการผ่านด่านมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ skill หมาป่าเมคาทมินนะครับอันนี้ก็สามารถสร้างอัมพาตได้2 turn เช่นกันนะครับแต่ว่าจะติดได้แค่3คนเท่านั้นนะครับก็จะต่างจาก skill หอกข้างล่างตรงนี้เลยที่สามารถติดได้5คนอันนี้จะสามารถติดได้3คนเท่านั้นนะครับแล้วก็ของผมเนี่ยเป็นยูจิน C2 ด้วยก็จะสามารถขจัด debuff 2อันให้กับพันธมิตร3คนได้แบบสุ่มนั่นเองเนาะก็ยูชินเนี่ยถือเป็นหนึ่งใน key หลักในการผ่านด่านของผมเลยนะครับผมเนี่ยจะพยายามใส่เข้าเป้าซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมีผลมากน้อยแค่ไหนนะอยากจะให้มันติดสถานะบ่อยๆแต่หลักๆเนี่ยก็ใส่เป็นเซตบล็อกเหมือนเดิมนะครับให้ยูชินยืนจ่าย CC ในสนามให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะมากได้เนาะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมอาจจะเปลี่ยนจากพลังโจมตีเป็นเลือดหรือว่าเป็นอัตราบล็อกทำบล็อกยูชินให้สูงขึ้นเพื่อเพิ่มโอกาสในการรอดตายของยูชินให้ยืน stun ในด่านได้นานมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็ปลดยูชิน4ช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของยูชินเนาะในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับจริงๆสัตว์เลี้ยงผมใช้โครอาแทบจะทุกที่เลยเป็นโคอาที่เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดตลอดเวลาอันนี้เนี่ยคนที่เล่นก็จะได้แจกมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะบวก5ใช้ได้เลยยาวๆนะครับผมก็ใช้มาจนถึงตอนนี้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบเล่นทีมกายภาพอะไรเงี้ยแบบว่าใช้แทโออยากให้ damage แทโอแรงขึ้นกว่านี้ก็มีสัตว์ damage กายภาพก็สามารถใช้ได้เช่นกันแต่ส่วนตัวผมใช้โคอาตัวเดียวก็คือดันมายาวๆเลยนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของทีมประจำที่ผมมักจะใช้ในการผ่านด่านทั่วๆไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปลงหอคอยหรือไปลงแบบติดด่านบอสในเรื่องพวกด่าน10 20 30 40อะไรเงี้ยบางทีเนี่ยผมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงทีมบ้างซึ่งตัวละครอีก2ตัวที่ผมเอาไว้โยกเปลี่ยนสลับเปลี่ยนแปลงไปมาตามสถานการณ์ต่างๆนะครับก็มีดังนี้เลยนะครับตัวแรกก็คือเรเชลนะครับเรเชลเนี่ยผมจะเอาไว้ใช้ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างที่จะอึดมากๆแล้วตัวของแทโอเนี่ยมันตีไม่ค่อยจะเข้านะครับถ้าพยัคฆ์เมคามันยืนไม่ได้พยัคฆ์เมคาชอบจะตายก่อนผมจะชอบเอาเรเชลมายืนแทนพยัคฆ์เมคาเพราะว่าเรเชลเนี่ยตัว skill วิหกเพลิงตรงนี้นะครับจะสามารถลดพลังป้องกันของฝั่งตรงข้ามลง 29% แล้วก็เพิ่มกายภาพเบาบางทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดน damage กายภาพเนี่ยโดนแรงขึ้น 22% เลยนะครับผมเนี่ยก็จะใช้เรเชลเข้ามาลงแทนเลยในกรณีที่พยัคฆ์เมคาอาจจะตายไวเกินไปอาจจะติดสถานะบ่อยจนไม่ได้เล่นนะครับเรเชลเนี่ยก็จะเอามายืนในสนามเพื่อที่จะจ่ายกายภาพเบาบางแล้วก็ลดพลังป้องกันและทำให้แทโอเนี่ยตีได้แรงขึ้นแล้วก็ในส่วนของ skill เปลวไฟลุกโชนที่เป็นตีเป้าเดี่ยวเนี่ยก็สามารถลดพลังโจมตีของฝั่งตรงข้ามนะครับลดปริมาณความเสียหายที่สร้างขึ้นได้แล้วก็สร้างเผาไหม้ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของความสามารถของเรเชลเนาะอีกทั้งเรเชลเนี่ยแค่เอามายืนในสนามก็สามารถเพิ่มอัตราจุดอ่อนได้ถึง 22% แล้ว แล้วก็มีตายเกิดอีกนะฮะทำให้เรเชลเนี่ยค่อนข้างที่จะยืนในสนามได้ค่อนข้างนาน อีกทั้งตัวผมเองเนี่ยก็ใส่เรเชลเป็นเซตในส่วนของอัตราบล็อกนะครับนี่ก็จะเป็นบล็อกแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพลังโจมตีเนาะจริงๆผมอยากจะเปลี่ยนเป็นเลือดมากๆนะครับแต่ว่ายังไม่มีของเนาะเดี๋ยวปลดเรเชล4ช่องเมื่อไหร่ในอนาคตเนี่ยก็จะทำเรเชลบล็อกให้แข็งกว่านี้แล้วเรเชลเนี่ยก็จะยืนในสนาม แล้วก็คอยจ่ายกายภาพเบาบางได้นานกว่านี้แน่นอนนะครับผมอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้บ่อยจริงๆ ก็จะเป็นในส่วนของน้องยูอินั่นเองนะครับน้องยูอิเนี่ยจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมเอามาใช้บ่อยมากๆในกรณีที่ฝั่งเราเนี่ยล้มเป็นผักซะบ่อยแล้วเราเนี่ยต้องการที่จะมีชุบในทีมนะครับยูอิเนี่ยจะค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆ อีกทั้งการโจมตีธรรมดาของยูอิเนี่ยจะสามารถลดพลังโจมตีเวทของฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราเจอพวกตัวที่เป็นตัวเวทหนักๆเนี่ยยูอิก็จะช่วยได้เนาะแล้วก็ยูอิก็จะมี heal ด้วยนะครับแต่ว่าจะเป็น heal แบบฟื้นฟูต่อเนื่องเท่ากับเลือดของน้องนั่นเองนะครับผมว่าตัวน้องเองเนี่ยก็ใส่เน้นเป็น stat เลือดซะส่วนใหญ่เน้น HP เป็นหลักทั้งออฟรองแล้วก็ออฟหลัก แล้วก็เพิ่มความเสียหายกายภาพที่สร้างขึ้นให้กับทีมด้วยนั่นเองนะครับกับพันธมิตรทั้งหมดเลยนะอันนี้น้องอาจจะฮิวไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่าน้องเป็น support ที่สามารถชุบได้นะครับแล้วก็มีฟื้นฟูต่อเนื่องมีเพิ่มความเสียหายกายภาพด้วย แล้วก็มีลดพลังโจมตีเวทฝั่งตรงข้ามด้วย จากตีปกติเนาะอีกทั้งตัว passive น้องเองเนี่ยในบางด่านที่เราต้องการคุมเผาไหม้เนี่ยพวกด่านธาตุไฟด่านมังกรหรือด่านไหนที่โดนเผาไหม้เนี่ยยูอิก็จะได้ผลตรงนี้ด้วยคือจะคุ้มกันสถานะเผาไหม้ตลอดเวลานะครับต่อเนื่อง2 turn แล้วก็ถ้าโจมตีธรรมดาพื้นฐานตนเอง1ครั้งเนี่ยก็จะคุ้มกันเผาไหม้ต่อเนื่องเลยนะครับผมก็จะให้ยูอีเนี่ยใส่เป็นเซตบล็อกเนาะแล้วก็เน้นเป็น option เลือดแบบนี้เลยครับอันนี้คือยังตีบวกไม่หมดซะทีเดียวนะนี่แล้วก็อัตราบล็อกอัตราบล็อกถ้าลงมาในสนามเมื่อไหร่นะครับยูอีจะต้องเป็นตัวที่ตายยากที่สุดในทีมค่าบล็อกต้องสูงที่สุดอึดที่สุดเพราะว่ายูอีมี skill ชุบชีวิตพันธมิตรได้ถึง2คนเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอายูอีมาลงสนามแล้วยูอีไม่ได้รับการปั้นมาอย่างดี ไม่ได้ทำของให้บล็อกเยอะๆ หรือว่าให้อึดขึ้นเนี่ยยูอีเอาลงมาตายก่อนก็จะไร้ค่ามากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยยูอีเป็นตัวละครที่ดีแล้วก็แนะนำว่าเพื่อนๆควรจะปั้นติด ID ไว้นะครับใช้ได้หลายสถานการณ์มากๆ แล้วก็ผมเองเนี่ยก็คอยโยกยูอีราเชลพยัคฆ์เมคาตามสถานการณ์ต่างๆ หรือบางด่านนะครับลีน่าอาจจะไม่จำเป็นแบบว่าต้องเน้นเป็นทีมยื้อแทนอย่างเงี้ยผมก็จะเอาลีน่าออกใส่เป็นยูอีแทนประมาณนี้นั่นเองนะครับผมยูอีเนี่ยก็จะมาช่วยแบบว่าชุบได้ยื้อได้ฟื้นฟูได้อาจจะฮิวแรงไม่เท่าลีน่าลีน่าอาจจะมี buff damage ที่แรงกว่าแต่ด่านนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องใช้ damage หนักขนาดนั้นเนี่ยผมก็จะเอายูอีมายื้อเลยนะผมใครตายก็รอชุบใครตายก็รอชุบยูอีก็จะทำบล็อกมากกว่าคนอื่นเลยถึง 90% ด้วยกันจริงๆผมอยากทำบล็อก100เลยนะครับแต่ว่าอาจจะต้องหาของบล็อกเพิ่มให้มากกว่านี้นั่นเองนะครับยูอีก็จะเป็นตัวสุดท้ายที่ยืนในสนามซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทีมลงด่านเนื้อเรื่องของผมตลอดระยะเวลา7วันนะครับจริงๆตัวแต่ละตัวที่ผมปั้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถหาได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแทโอหรือพยัคฆ์เมคาเนี่ยเพื่อนๆสามารถบริหาร ruby มาเปิดเนี่ยจริงๆแทโอ C2 ก็พอแล้วนะครับส่วนพยัคฆ์เมคา C0 เนี่ย ก็เปิดเอามาใช้งานได้เก่งมากๆนะครับในการฟาร์มการลง PVE เนี่ยต่อยแรงมากเนาะแล้วก็ในส่วนของ e 1เนี่ยก็เป็นตัวฟรีอยู่แล้วเนาะเราเปิดหาไม่ยาก UE เราก็เปิดหาไม่ยากเช่นกันบางคนอาจจะใช้คารอนนะครับก็สามารถใช้ได้เช่นกันเนาะส่วนลีน่าเติม35 บาท หรือเปิดหาเอามานะครับส่วนยูชินเนี่ยเอาจริงถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนี่ยสามารถใช้ตำแหน่งแบบยื้อแทนได้เลยอย่างคนที่ไม่มียูชินเนี่ยก็อาจจะเอายูอิลงไปเล่นเป็น3 sup เลยนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นราเชลแทนตัวนี้เลยเนี่ยก็จะมีแค่แทโอตัวเดียวที่เป็น damage หลัก อันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะแล้วก็ทีมนี้น้องๆผมเนี่ยก็ใช้กันค่อนข้างเยอะแล้วก็ใช้กันบ่อยมากๆนะครับสำหรับคนที่แบบไม่ได้มีตัวเยอะอะไรเงี้ยเปิดแค่แทโออย่างเดียวเติมไม่เยอะนะครับ35 บาทก็มีลีน่าตัวเดียวแล้วที่เหลือเราก็สามารถประยุกต์หาได้จากตัวสีม่วงนะครับแล้วก็ตัวแจกอย่างราเชลนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วลังเลว่าทีมผ่านด่านจะปั้นแบบไหนดีนะครับตัวไหนจะใส่ของแบบไหนแล้วก็ทำของคร่าวๆประมาณไหนนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Lavilus กันด้วยนะครับผม stream Seven Knights ทุกวันเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นช่วงเวลากลางคืนเนาะก็แวะมาพูดคุยกันได้เลยนะครับจะเป็นดึกๆจนถึงเช้าเกือบจะทุกวันเลยนะครับแต่ช่วงนี้ก็เสียงแหบไปบ้างอาจจะหาเวลาพักผ่อนบ้างนะครับผมอาจจะไม่ได้ stream นานเท่าเดิมแล้วก็ถ้าเกิดว่าผมหายดีเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเรามาลุยเรื่องคลิปกับเรื่อง live stream กันจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับสุดท้ายก็ขอฝาก UgPhone ไว้ด้วยนะครับเหมือนจากที่ผมบอกไปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองใช้งานดูอย่าลืมใส่โค้ด lala55 เพื่อรับส่วนลดผู้ใช้ใหม่กันด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปหรือว่า live stream สดสวัสดีทุกคนเลยนะครับ